โอเคครับ ก็มาเริ่มตัดกันเลยวิธีการตัดนะครับ ก็ เห็นไหม โอเค เล็ง ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เสน่ห์จันทร์แดงเนี่ย หรือไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์ เขาจะมีกลิ่นที่หอมมากครับ เวลาทำเนี่ยมันจะได้กลิ่นแบบ กลิ่นหอมที่นุ่มนวลนะครับ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา เนี่ยครับ เราก็ตัดไปเรื่อยๆ ตัวง่าวนะครับ ก็เขาก็จะทำหน้าที่ นะครับ เป็น เป็น สารอาหารให้ตัว เสน่ห์จันทร์เนี่ยได้โต ก็คือเขาจะกินใช้พลังงานจากง่าวเนี่ยครับ ใช้พลังงานจากง่าว แล้วก็จะออกมาเป็นต้น แล้วก็จะมีรากตรงตุ่มตรงนี้ มีรากออกมารากออกมารากออกมานะครับ ก็ระหว่างนั้นเนี่ย เขาจะ ใช้ตัวง่าวเนี่ยครับเป็นอาหาร ตรงนี้เราสังเกตได้จาก อืม นี่ นี่ครับตา ตาปูดอยู่ อันนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถนัดก็ รอก่อนก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผม แล้วก็อันนี้ นี่ ปุ๊บ อันนี้ก็จะมีหนึ่ง เสร็จแล้วหนึ่งง่าวนะครับ โอ้โห อันนี้ ยิบเลย <laughs> ยิบเลย ก็ หลบหลีกหน่อยนะครับ ท่านถนัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ถนัดแบบนี้ก็ได้ เล็งดีๆอย่าให้โดน ตา นี่เลย ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง วิธีการเพาะชำ ก็ ใช้ ขอโทษนะครับ วิธีการเพาะชำก็คือเราจะใช้เพาะกับตัว พีทมอสนะครับ หรือ ถ้า บ้านที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยครับ ไม่มีนะครับ ก็เป็นขุยมะพร้าวได้เลย ขุยมะพร้าวสับทั่วไปนี่เลยครับ ใช้ได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยครับ หลังจากนั้นนะ เราก็จะมาทา ปูน ทาปูนแดง เพื่อ ป้องกัน เอ่อ ง่าวเน่านะครับ ป้องกันง่าวเขาเน่า ตอนนี้ก็เป็นไม้ที่ ราคาค่อนข้าง มีแนวโน้มว่าจะขึ้น นะครับ แล้วก็ใบเขามี ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วสำหรับ ใครที่ชื่นชอบเนี่ยครับ ก็มีสะสมไว้ นี่ครับ ถ้าหน่อหน่อหน่อเขายาวมาแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราหั่นอย่างเงี้ย ตัวเวลาเรากดทับบีบลงไปเนี่ย มันจะไปทับกับตัว ตาที่เขาโผล่มาแล้ว อาจจะทำให้เขาชะงัก ได้แล้วก็ต้องใช้ วิธีการหั่นแบบ ลอยตัวนะ ไม่รู้เขาเรียกยังไง นะครับ อันนี้คือเป็นสำหรับมือใหม่นะครับ ผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่พูดตะกุกตะกะอ่ะอันนี้เสร็จแล้ว เนาะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรามาทา ตัว ปูนแดงกัน ทาปูนแดงเสร็จแล้วก็วางไว้แห้งๆนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที วิธีนี้ครับใช้ได้กับการ ชำ เสน่ห์จันแดงทุกประเภทเลยนะครับ นี่แนะนำเลย ตายยากครับ อันนี้จากประสบการณ์เลยผมเคย ซื้อ เป็นตัวข้อของเสน่ห์จันทร์ประกายดาว มา เอาไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามัน เจ้าของเก่าเนี่ยเขาไม่ได้ทาปูนมา เหมือนตัดสดแล้วส่งมาเลย โอ้โหก็ รักษากันอยู่พักใหญ่ครับ ทำไปด้วยกันนะครับสำหรับมือใหม่ ขออภัยสำหรับมือเก่าด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็ยังพูดไม่ค่อยจะ ถนัดเท่าไหร่ เนาะ แล้วก็ท่านใดที่มีความ คิดเห็นนะครับ ในการทำ คลิปแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้โพสต์เลย นะครับ ก็กราบขออภัยที่ พูดยังไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ แต่จะพยายามเอาความรู้มาให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ทาไปอย่างเงี้ยครับ ทาไปเรื่อยๆ อันนี้ทำจำนวน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูตอน วางชำกันเลยนะครับ ไม่ไงลูก
มาควรตายไม่หรอ
หืม
มาควรตายไม่หรอ
ก็เล่นกับมันนะ
หนูไม่ได้เล่นแรงสักหน่อย หนูเล่นแรงกว่ามัน หนูก็อุ้มมันไม่ได้ ทำอะไรของมันเลยนะ
รอพ่อบนบ้านนะลูก เดี๋ยวพ่อขึ้นไปนะ
ได้ครับ
เออ
แล้วแปะเครื่องสัญญาณให้หนูด้วย
ฮะ
แล้วแปะเครื่องสัญญาณให้หนูด้วย
ได้ได้ เดี๋ยวให้แม่ทำให้ อุ้ย วัสดุปลูกครับ ก็จะเป็นตัวนี้เปิด ผมใช้พีทมอส อืม หลังจากตากแห้งแล้วนะครับ หลังจากตากผึ่งไว้อย่างนี้จนแห้งเสร็จแล้วเราก็ ดูตรงจุดที่เป็นตาหน่อ อ่า สมมติอันนี้ครับ ดูตรงจุดที่เป็นตาหน่อเนี่ย หงายขึ้นมาไว้อย่างนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็วางไปเลยฮะ วางไปเลย แนะนำให้เด็ดรากออกนะครับ ถ้ารากออกมาจากเง่าครับ ให้เด็ดออกไปเลย อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะ สำหรับใครที่ มีความคิดเห็นยังไงก็แชร์กันมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมทำอะไรผิดไปตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพื่อให้เป็นความรู้กับเพื่อนๆด้วย อันนี้คือมือใหม่นะครับ แล้วก็ ทดลองทำนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูเท่านั้น นี่ ผมเด็ดรากออก สาเหตุที่ผมเด็ดออกก็คือ ถ้าเขามีรากอ่ะ เหมือนกับเขาจะเอารากไปเลี้ยงเง่า นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวตัวตาแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาออกมาเร็วๆเนี่ย ตัวตาเนี่ยจะได้น้ำ เอ่อ จะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะได้อาหารจากตัวเง่า ไม่ใช่รากของเง่า งง จำนวนก็จะประมาณนี้ อ่ะ อันนี้แหละ โอเค เสร็จนะครับ ทีนี้ ตรงนี้ก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ ตั้งไว้ในที่ชื้น อากาศ เย็นเย็นหน่อยนะครับ แล้วก็แสงรำไร นะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยประมาณสองอาทิตย์ ก็เดี๋ยวจะมีรากออกมานะครับ แล้วก็ตาหน่อก็จะแตก นี่เสร็จแล้ว ขอบคุณ ที่รับชมจนจบด้วยนะครับ สำหรับ ใครที่ชอบนะครับ คลิปแบบนี้หรือจะให้ผมทำ คลิปต่างๆออกมาอีกก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่พูดตะกุกตะกัก แล้วก็ ไม่ค่อยได้ ทำคลิปมากเท่าไหร่ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณมาก อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ